ว้าว มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า จะย้ายจริง ๆ หรือเปล่านะครับ โอ้โห มีข่าวของแม็คอัลลิสเตอร์มาอัปเดตกันหน่อยครับ มีรายงานล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังคนนี้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะทำการติดต่อไปยังแคมป์ของแม็คอัลลิสเตอร์ครับกองกลางไบรตันในอีกไม่ช้าแล้วนะครับ โอ้โห มาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คือเราต้องบอกเลยว่าดาวเตะชาวอาร์เจนตินาอย่างแม็คอัลลิสเตอร์ตอนนี้กำลังเนื้อหอมแบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็พ่อของเขาก็เพิ่งออกมายืนยันว่าลูกชายจะเตรียมย้ายทีมใหม่แน่ๆในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แถมไม่พอครับลูกพี่อย่างโรมาโน่ออกมาเปิดเผยผ่าน YouTube ของตัวเองบอกว่า ข้อมูลของผมคือมีอยู่ 3 สโมสรได้รับแจ้งสถานการณ์ของแม็คอัลลิสเตอร์ ผมพูดถึงลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็เชลซีนะลิเวอร์พูลจะทำการติดต่อไปยังคนของแม็คอัลลิสเตอร์โดยตรงในอีกไม่ช้าเพื่อนำเสนอโครงงานของพวกเขา จะบอกว่าแม็คอัลลิสเตอร์คือนักเตะที่อยู่ในบัญชีของลิเวอร์พูลนะ จากที่ผมเข้าใจอ่ะมันคือสถานการณ์ที่แม็คอัลลิสเตอร์จะย้ายจากไบรตันแน่นอน 100% ในช่วงซัมเมอร์นี้แม็คอัลลิสเตอร์เนี่ยชัดเจนมากในเรื่องนี้และมันเป็นสิ่งที่บอร์ดบริหารของไบรตันพูดคุยกันแล้วด้วยแม็คอัลลิสเตอร์เนี่ยจะย้ายจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้และผมเข้าใจว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงต้นซัมเมอร์ไม่ใช่ปลายเดือนสิงหาคมแม็คอัลลิสเตอร์เนี่ยต้องการย้ายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่ฟาบริซิโอ โรมาโนได้พูดในช่อง YouTube ของตัวเองบอกว่าประมาณนี้เลยครับ เราต้องมาดูกันว่าแม็คอัลลิสเตอร์เนี่ยจะย้ายไปทีมไหนในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ครับ เนื้อหอมจัดแน่ๆเลย โอ้โห ลิเวอร์พูลจะติดต่อไปในอีกไม่ช้าแล้วนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ แมนยูก็อยากได้เชลซีก็อยากได้ครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย